ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดู รถแห่ไหทองคำนะครับผม ตอนนี้อยู่กันที่วัดโป่งนะ วัดโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ เรามาแห่สงกรานต์ให้เขา แต่ว่าที่วัดโป่งนี่เขาก็จะมีคอนเสิร์ตหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ทั้งคอนเสิร์ตเวทีแล้วก็วันนี้มีรถแห่มาด้วยนะครับผม ตอนนี้เป็นรถแห่ไฮเทคนะครับของไหทองคำเดี๋ยวจะไปดูว่ามีใครมาบ้างนะครับสำหรับรถแห่ไหทองคำนะ อากาศร้อนมากนะครับ ร้อนมาก <laughs> ร้อนจัดร้อนสุดๆรถดับเพลิงไปแล้ว เมื่อกี้รถดับเพลิงฉีดอยู่คุณหมูเลยไม่ได้มานะครับ
หัวหน้าหนาเวทีแสดงก่อนแล้วก็แล้วกันค่ะห้อยวอดผู้ยอดด้วยอย่าพาพี่น้องไปตนผู้นะ
อ๋อมีโชคมานะครับ
สามารถขอเพลงขึ้นมาได้นะคะเพลงไหนที่
โชครถแห่
พวกเราร้องไม่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อเดี๋ยวปีหน้ามาลองให้ฟังใหม่
โชคนี่เขาย้ายมาสังกัด ไหทองคำแล้วนะครับ เขาก็เลยได้มากับรถแห่ไหทองคำ
ว่าจะได้ เฮ้ยเฮ้ย เสียงก็ว่าเอา ใจหำหอนหมดแล้วได้สองพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่ มาได้ยินเสียงวิหกน้องกา ลำเพอหาเหมือนวันวา
ตอนนี้แน่นหน้าอกตึ๊บๆเลย รถแห่ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงเบสเขามาเต็มอยู่แล้ว เดี๋ยวเราหาจุดที่ ฟังเสียงชัดๆก่อน ตอนนี้เสียงไม่ชัดนะครับ
พ่อภูเขาน้อยใจน้องมาดังให้ของรออะไรตัดตัวเล็กไม่มาพระไว้ไอ้พ่อให้หัวใจเชิงแข็งน้องยิ่งคอยกระดอนก่อนใหญ่แล้วมาสบายรวมใจกับพ่อเฮ
ไม่รู้ในกล้องเป็นไง
เสียงเส้นไหลเต็มใจ ทั้งน้ำตาไหลอาบเลียนลองคิดหอดแด่ห้อยหัวเคยบรรจองอกเจ็บนวลอนงเดินดูดงโค ไกล กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักรอยเดียวอกใจเด้ความหักมาลงข่าวย้อนผู้บ่าวเข็มมาราชใจดำ ไอ้บ่จำเลยบ่ สัญญา
อากาศร้อนมากนะครับทุกคน ร้อนแบบอบเลย
อาย
อบอภิมหาอบเลยนะครับ
มาเพียงสิ สายลมเลยน้องนี่ยังเฝ้ารอ พออยากเออหนูหนาวจะบ่ได้ผ่านแดดเป็นหูเยอะไปอยู่สาวทางไกลกูควรใจไหลทางดงรบตีต้องกลับมาไว้ไว้ว่าละไว้ไว้ไว้ใจไว้ละแม่ได้ดีโอนลงตอนช่วยกันอยู่ในน้องร้องเสียงส่งเรือต้องยกทางมาตามดอยข้ามภูเขาลาพาผู้แก่มาไล่ขึ้นมาเดินหอมาขอโทษเจ้าคนทอนมาขอโทษเจ้าคนทอนให้คนอ่อนสอนอายเคยลอง สายลมเป่า ดังตาสายลมกับผู้ดังตากับผู้ข้ามาได้แล้วนะเสียงสังรับลมอย่างเยอะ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 ได้ยินแน่บ่นอน้องว่ารอพี่ใจคือเก่าหักสองเฮาอย่าให้เดินลงให้ขึ้นมาทางที่เมืองเดิม เสียเมืองเดิม ชัดเจนเอาฟอนไปพี่น้องฟอนไป
จัดให้ตามคำขอในผลงานเพลงครับพี่น้องป๋าเมียมาเลย
เด็กมันก็จะฉี่ใส่โทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะ
โอ้เย่ เย้ดิโพเซ่
สมัยผู้ชายนะ หรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเธอบ่เอาเด้อบ่าว ที่นอกใจเมียเจ้าเด้ออย่าทำแล้วมันสิเป็นเวรกรรมคนสิว่า
ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงคือใครนะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ติดตามรถแห่เท่าไหร่ ก็เลยไม่รู้จักนะครับขออภัย ไม่ได้รีวิวไว้เลย
พันยาจะสู้พวกเขาได้สิน้องมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเบาสายตาเชิญอายไป เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมี แฟนบ่เอาได้ ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้าลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเชื่ออย่ามาคนสอนมันมาที่อายเอ้ยอยากได้เลยป่าเมียพี่มาเลยสิพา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 เลย เป่าไปป่าเมียมา
คนเข้าไปเข้าร่มกันหมดแล้ว ตอนมาตอนแรกเต็มเลยเขาเล่นมาตั้งแต่10 โมงนะครับ ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้ว เล่นมา2 ชั่วโมงกว่าแล้ว
เมียมาเลยป่าเมียมาเลยอาย
คนเข้าร่มกัน
ใจบ้าลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเชื่ออย่ามาคนสอนมันมาที่อายเอ้ยอยากได้เลยป่าเมียพี่มาเลยสิพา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 สิได้ เป่าไปมาเมียมา ขอไม่บาปร่วมนะคะ เอาพี่จะอย่าทำจัง พี่จะอย่าทำจังสี ทำดีดีบ่มีคนเอาเว้าความแค่มาเอาเมียมายินดีของอาย ใจ แม่นบ่น้องสิขาดเป็นบ่ละคำขอเอาไว้ อายมีใจทำตามนี้พาเมียมาเลยอย่ารอสักพา เมียมา เลยเด้อ อายเออ
ยังอยู่ต่อครับ วันนี้สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้เรารอรถดับเพลิงกันสักครู่กันแล้วกันนะครับสวัสดีพี่ชายด้วย
ร้อนมาก
ตอนนี้ใครได้ร่มอยู่คนนั้นเป็นผู้ชนะนะครับผม
หนีเข้าร่มกันหมดแล้วนะ
แต่ช่วงนี้นี่ อากาศดีซะเหลือเกินถ้าไม่ร้อนก็ไม่ใช่เมษานะฮะ เมษาทุกปีต้องร้อนนะครับผม อ่ะรอบนี้ครับไม่อยากพกเมียมาเลยจัดให้คุณพี่ด้านหลังเลยเว้ย ขออนุญาตครับ คุณพ่อสอนเพลงสอนสุพรรณสวัสดีพี่ใหญ่ด้วยกันแล้วกันจ้า สวัสดีพี่แขกสอนสุพรรณโชว์ด้วยนะครับ ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยเพราะเพื่อนมันเยอะเพราะเพื่อนมันเยอะมาผัวเมียถ้าจะไม่เอามา ก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเบียร์เบียร์ต้องขอเบียร์เบียร์ไปช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่หนูนัวเพราะทำไมผัวรำคาญจะเมาอะไรขาดจะเมาอะไรขาดก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไปต้องนั่งอะไรเป็นไปต้องนั่งอะไรเป็นไปน่ารำคาญไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจขอบคุณครับพอยกแก้วดื่มเหล้าละเข้าไปนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยสักกินแต่ละเข้าไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้ไหม ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่น่าพบเมียเลยเราพอไม่ได้เมาพอไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปเซ็งเมียวนละยิงยิงเมียวนละยิงยิงต้องห่วงนอน แม่เอามาแม่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ พอยกมาแก้วดื่มเหล้าละเข้าไปนะจ๊ะเมียคอยสะกิดแต่ละเข้าไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ขอบคุณคุณแม่ครับไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่น่าพบเมียเลยเราพอไม่ได้เมาพอไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืน อยู่ไปยิงสิเมียบนละจริงๆเมียบนละจริงว่าง่วง นอน ขอเสียงว่านั่นของแท้ได้โว้ยของแท้ไม่กลัวแดดเด้อ เฮ้ยเฮ้ย ยาวป่ะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะ
น้องเสื้อดำ
ของแท้แท้วะ
เต้นตลอด
โอ้โหเต้นสวยซะด้วย
ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะ
ของแท้แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้
พลังเหลือล้นจริงๆ
แกโคตรเอาแกโคตรสูดบ้านฉันมองกันสะดุดเอาแกโคตรเอาแกโคตรสูดดอนฉันมองกันไปยุดเอาแกเทจริงนะบอกเลยบอกว่าติ๊งนังติ๊งนะบางทีเทชักบอกเลยบอกเลยของแท้ว่าของจริงของแท้แท้วะของแท้ของ ขอบคุณพี่สาวด้วย ของแท้แท้วะ ของแท้แท้วะเฮ้ยแค่นี้นะ คุณของจริงคุณของแท้มึงต้องโดนสติกันแน่ๆกูทีบแท้กูทีบแน่มึงต้องโดนทีบตาคนแท้กูของแท้เอามึงก็ดูไว้คุณของแท้ของจริงมึงดูไว้เอาของแท้ของจริงไม่หรอกมึงก็ดูทั่วกูทีบตามึงมึงจะมารั่วคนกระโทกโดนกระแทกกระทีบตามึงแล้วก็ดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วก็โดนแล้วก็แทกฟันหน้าแล้วก็โยกกระแยกฟันหน้ามากระลุดมากระแทกกระเชาะกระเชาะกระแทกกระโทกกระทาง ของแท้แท้วะ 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 ของแท้แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ สวัสดีคุณพี่ด้วยนะครับ แม่มาสักเปียกเลยทีเดียว แกของแท้แกบอกว่าแกไม่ของแกฉันก็เลยต้องเริ่มไปบอกแม่ขอตังค์200มาแกก็เดินมาทำสมโคแน่ก็เดินมาทำอะไรก็ไม่รู้นะแกบอกฉันให้ฉันจะไปดูฉันร้องเพลงก็ไปโต๊ะซาบูฉันเมาอยู่ในสตูแล้วแกรู้ว่าผมมาของแท้แล้วมึงเรื่องแม่ผมไม่โกนแน่สามารถเป็นทิพย์ผมเอาหมดถ้าผมไม่ได้เอาผมก็ได้แท้ของแท้ของแท้ได้กระของแท้ได้กระของแท้ ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้ ของแท้แท้วะ ของแท้แท้วะ ของแท้แท้วะแค่นี้นะ ของแท้แท้วะ แค่นี้นะของแท้แท้วะ ขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อขอบคุณน้องสาวด้วย ขอบคุณที่รักด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ เสียงตะบูดังให้ตัวเองหน่อยเร็ว โอ้โห ย่าไปย่าไปพี่น้องเอ้ย สาวแหล่ยุใสสาวแหล่ยุใส จัดไป เฮ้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  โอ้โห ขอบคุณดำดงแล้ว โอ้ย โอ้ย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  เชิญเชิญ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคีขอบพระคุณครับ โอ้สาวแอบบ้านนา ตัวสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาน้องหวังประคองความรักให้สดใสยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือติดว่ายากจนคนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดอกแทนไอ้พร้อมจะไปขอให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ย่าไปนะคุณพี่ ขอบพระคุณครับขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ ขอบคุณสาวชัยภูมิด้วยเด้อ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา ตัวสวยละหน้าพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี่จากบ้านนา มาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ยันแต่น้ คนดีบ่เห็นใจหรือติดว่าอายยากจนคนบ่มี ไอจะหาเงินทองมาขอแต่งข้าดอกแพงไอพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันที่มา จ้อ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  อ่ะยาวไปครับรอบนี้ครับเปลี่ยนจังหวะกันสักนิดหนึ่ง เอาใจวัยรุ่นกันบ้างครับผม วัยรุ่นอยู่ไหนส่งเสียงหน่อยโว้ พร้อมแล้วพร้อมแล้วอย่าไปครับรอบนี้ สาวๆอย่าเพิ่งเหนื่อยนะจ๊ะ สู้เขาสู้เขา
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร
อะไร
บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเรเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา
สกา
กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้
ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยสายไว้สายไว้
บางคนทำไมต้องใส่หมวก
เพราะว่ามันร้อน
ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน
กันแดดล้วน
บางคนหน้าตาก็ไม่ให้ แต่ว่าใส่ไว้และให้มันดูสง่า
สกา
พวกผมเขาก็ชอบเดดร็อก มีคนเขาบอกว่ามันเท่นักหนา
นักหนา
นั่นยังไม่พอแถมมันยังกลัวภรรยา เขาบอกว่าอะไรต้าก็ภรรยากันทุกคน
อยากติดต่อกับพวกเราไหทองคำ
ไอ้ผมนั่นมันก็เริ่มสับสนเป็นความคิดชอบกลของคนที่ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไรครับ
จะเล่นอะไร
ตกลงพวกผมนั้นเล่นอะไรเรเก้ใช่ไหมหรือว่าสกา
เต้นเสร็จแล้วกลับบ้านอย่าลืมกินยาพารากันด้วยนะ
ใครรอบยิงเรา ใครรอบยิงเราโอ้ โอ้ โอ้ โอเค เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวคุณหมูขออนุญาต รีวิวบรรยากาศ งานแห่รวมๆอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็มันจะติดลิขสิทธิ์นะขออนุญาตแยกเป็นคลิปของรถแห่ไปเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ อะไรอะไรเฝ้าเครื่อง ก็แบ่งกันไปไงคนละครึ่งไง ตัดสินใจช้าเอง ใครไปช้าเฝ้าเครื่อง ผัดกันไปคนละ5 นาที ผัดกันไปดูรถแห่คนละ5 นาทีพอ